สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investinlife ช่องที่นำเสนอสาระความรู้ ด้านการพัฒนาตนเอง การออมเงิน และหลากหลายช่องทางในการลงทุน
สิบห้า เคล็ดลับสู่ชีวิตที่มีความสุข ต่อไปนี้คือ เคล็ดลับ สิบห้า ประการที่คุณควรจะทำเพื่อชีวิตที่มีความสุข หนึ่ง การมีสุขภาพที่ดี สิ่งแรกและสำคัญที่สุดก็คือการมีสุขภาพดี ดังนั้น จงดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของคุณให้ดี ถ้าสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีความสุข ความเจ็บป่วยใดๆก็ตามเล็กๆน้อยๆ ก็จะบั่นทอนความสุขของคุณ และทำให้มีความสุขได้ยากมากยิ่งขึ้น แม้ว่าเราจะไม่สามารถเยียวยาได้ทุกสิ่ง แต่ควรตอบสนองต่อความต้องการทางร่างกายและอารมณ์ของคุณให้ดีที่สุด บางคนยอมทนกับอาการปวดเมื่อย หรือต้องทนทุกข์กับภาวะซึมเศร้า คุณควรรักษาตามขั้นตอนเพื่อจัดการกับอาการที่เป็นอยู่ให้หาย สอง ความสมดุลต่อสถานภาพทางการเงิน แม้ว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้ก็จริง และมหาเศรษฐีบางคนก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไป แต่ว่าความยากจนน่ะทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายกว่าเยอะ ยิ่งถ้าคุณสามารถจ่ายค่าครองชีพขั้นพื้นฐานได้อย่างสบายๆ มันก็จะขจัดความเครียดมากมายออกจากชีวิตของคุณ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีฐานะร่ำรวย แต่การสบายใจทางการเงินบางอย่าง ก็จะช่วยป้องกันความกังวลเกี่ยวกับพื้นฐานของชีวิตประจำวันได้ ถึงแม้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินหลายล้าน แต่ก็ควรจะเพียงพอสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิต และบางสิ่งบางอย่างสำหรับการพักผ่อนเช่น การรับประทานอาหารนอกบ้าน ไปถ่ายรูป เดินทางหรือไปเที่ยวพักผ่อนบนเนินเขาหรือริมทะเล ดังนั้น การมีเงินน้อยหรือไม่มีเงิน การขาดแคลนเงิน ก็อาจทำให้เสียขวัญกำลังใจได้ การใช้ชีวิตด้วยเครดิตหรือการกู้ยืม ก็ยังถือเป็นการบั่นทอนสุขภาพจิตของตนเองอีกด้วย สาม มีบ้านของคุณเอง บ้านเช่าไม่สามารถให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนการมีบ้านของคุณเอง ถ้ามีพื้นที่สวนก็ยิ่งดี คุณก็ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ของคุณเอง ดูมันเจริญเติบโตผลิบานอย่างมีความสุข สี่ มีเพื่อนที่เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสหรือเพื่อนของคุณ หากมีความไม่เข้าใจกันบ่อยเกินไป มันก็จะบั่นทอนความสุขในจิตใจของคุณ อย่าตัดสินว่าคุณแต่งงานกับใคร การแต่งงานคือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดเพียงครั้งเดียว ดังนั้น จงเลือกและแต่งงานกับคนที่ใช่สำหรับคุณ อย่ารีบร้อน เพราะคิดว่าเป็นการถึงเวลาหรือรู้สึกกดดัน ให้แต่งงานกับคนที่คุณรู้สึกตื่นเต้น คนที่ทำให้คุณรู้สึกอัศจรรย์ใจและใครที่ดีต่อคุณ จนลมหายใจสุดท้าย มันเป็นสิ่งสำคัญเพราะชีวิตคู่มันจะสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้เกิดขึ้นในบ้านของคุณได้ทุกวัน ทำไมไม่ทำให้มันดีล่ะ การเป็นโสดดีกว่าการทะเลาะกันตลอดเวลา เลือกเพื่อนและคนรอบข้างอย่างระมัดระวัง พวกเขาจะส่งผลต่อสภาพจิตใจและจิตวิญญาณของคุณได้ ห้า อย่าอิจฉาริษยา หยุดเปรียบเทียบกับคนที่ทำได้ดีกว่าคุณในชีวิต ความอิจฉาสามารถกัดกร่อน บั่นทอนสภาพจิตใจได้อย่างมาก หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น มันเป็นเรื่องไร้สาระและขมขื่น เพราะมีคนที่ดีกว่าและด้อยกว่าตัวคุณเองเสมอ หก ไม่เป็นไรในวันที่แย่ ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคือ การตระหนักว่าคุณจะไม่มีความสุขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทุกๆวัน และโอเคกับมัน คุณจะมีบางช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศก เวลาแห่งการหงุดหงิด เวลาเครียดหรือวิตกกังวล แต่ก็ไม่เป็นไร การยอมรับว่าคุณเป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์หลากหลาย และการมองทุกวันเป็นวันใหม่ เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้คุณมีความสุข การยอมรับว่าตนเองเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง และไม่ได้บังคับตัวเองมากเกินไป ก็เป็นเรื่องสำคัญ ชีวิตคือวงกลมแห่งความสุข ความเศร้า ช่วงเวลาที่ยากลำบาก และช่วงเวลาที่ดี หากคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ก็ให้เชื่อว่าช่วงเวลาดีๆกำลังจะมาถึง ยิ่งเป้าหมายสูงก็ยิ่งลำบาก เจ็ด อย่าสนใจคำนินทาคนอื่น บางคนชอบนินทาและพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับผู้อื่น เมื่อคุณได้ยินหรือรับฟังสิ่งเหล่านี้ คุณจะรู้สึกหมดแรงและบั่นทอนกำลังใจ การนินทาจากพวกเขาให้คิดเสมอว่า คนฉลาดพูดถึงแนวคิดที่สร้างสรรค์ และคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปก็พูดถึงสิ่งต่างๆทั่วๆไป ส่วนคนโง่ชอบนินทาคนอื่นและชอบโต้เถียง แปด ฝึกฝนงานอดิเรกบางอย่าง งานอดิเรกจะทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม เช่น ทำสวนอ่านหนังสือ การวาดภาพหรือฟังเพลง ทำสิ่งที่ชอบมากขึ้น มันฟังดูงี่เง่า แต่ก็มีบางคนที่บอกว่าเคยรักการวาดภาพแต่ไม่ได้ทำมาสิบปีแล้ว ทำไมล่ะ ชีวิตคุณยุ่งมากจนไม่มีเวลาทำงานอดิเรกเหรอ เราไม่ได้มองว่ามันจำเป็นต้องทำหรือสำคัญที่จะต้องทำ แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความสุขได้อย่างแน่นอน ให้เวลากับสิ่งที่คุณเพลิดเพลินอย่างแท้จริง มันจะทำให้ชีวิตสนุกสนานยิ่งขึ้น การไปคลับหรือปาร์ตี้หรือไปพบกับคนดัง เป็นเรื่องสนุกสนานชั่วคราวและเสียเวลาไปเปล่าๆ เก้า แสวงหาแต่สิ่งที่ดี ความคิดและอารมณ์ของคุณมักจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่คุณได้รับจากสิ่งรอบๆตัว นี่มันเป็นเรื่องจริง ทั้งคนรอบตัวคุณและแม้แต่สื่อที่คุณเสพเข้าไป ให้กำจัดคนที่เป็นพิษออกจากชีวิตคุณ ยกเลิกเสพข่าวหรือสื่อที่เป็นพิษ และพยายามใช้เวลาหรือพลังงานกับสิ่งที่ดีๆ ให้มากยิ่งขึ้น เลือกเพื่อนและคนรอบข้างอย่างระมัดระวัง พวกเขาจะส่งผลต่อจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ ชีวิตที่ดีคือการรวบรวมช่วงเวลาแห่งความสุข จงมีความสุขในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้คือชีวิตของคุณ สิบ ช่วยเหลือผู้อื่น หากคุณต้องการมีความสุข การช่วยเหลือผู้อื่นก็มีความสุขได้มากมาย สิ่งที่ทำให้ชีวิตวิเศษบางอย่างคือ ความรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และเป็นการเตือนถึงความโชคดีของคุณ เช่น การขับรถพาเพื่อนไปหาหมอตามนัด หรือช่วยเพื่อนบ้านขนของ การช่วยให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นด้วย สิบเอ็ด อยู่กับปัจจุบัน วันนี้เป็นวันใหม่ และบางคนมีอดีตที่ยากจะลืมเลือน จงอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อดีต มิฉะนั้น คุณจะติดอยู่กับความทรงจำแย่ๆ และพลาดสิ่งดีๆในวันนี้ไป เมื่อวานคือประวัติศาสตร์ พรุ่งนี้คือปริศนา และวันนี้คือของขวัญ นั่นคือเหตุผลที่เราเรียกว่า ปัจจุบัน ใช้ชีวิตในแต่ละวันเหมือนเป็นวันสุดท้ายของคุณ ชีวิตไม่ใช่การรอคอยให้พายุผ่านไป มันคือการเรียนรู้ที่จะเต้นกลางสายฝนหรือพายุ สิบสอง ขยับเขยื้อนร่างกาย การขยับร่างกายเล็กๆน้อยๆจะทำให้คุณมีความสุข คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาที่ต้องซ้อมทุกวัน แค่ไปเดินเล่นทุกๆวัน หรือยืดเหยียดร่างกาย สมองของคุณก็มีวิธีตอบสนองต่อการเคลื่อนไหว ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ชีวิตก็เหมือนการขี่จักรยาน ถ้าไม่ขยับก็ล้ม สิบสาม มีประสบการณ์ใหม่ๆ การทำสิ่งใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังดินแดนที่ห่างไกล บางทีอาจเป็นแค่การลองทำพาย การลองกินอาหารใหม่ๆที่ไม่เคยลอง หัดลองซ่อมแซมบ้านของคุณถ้ายังไม่เคยทำ ใช้เส้นทางใหม่ในการเดินเล่นหรือเยี่ยมชมเมืองเล็กๆในบริเวณใกล้เคียงที่คุณไม่เคยไป ประสบการณ์ใหม่ๆ ทำให้เรามีสิ่งต่างๆได้พบเจอ มีเรื่องให้พูดคุยและนำความอยากรู้อยากเห็น กลับมาบ้างเหมือนสมัยยังเป็นเด็กๆ สิบสี่ รักในชีวิตของคุณ หากคุณมีคนที่รักคุณจริงๆในโลกนี้ และยอมรับคุณในสิ่งที่คุณเป็น มันจะช่วยให้คุณมีความสุข แม้แต่การมีสัตว์เลี้ยงที่รักคุณ ก็สามารถช่วยเรื่องนี้ได้ ความรักนั้นทรงพลังและ ถึงแม้จะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็ทำให้อดทนเวลาแย่ๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น การได้รับความรักและการรักผู้อื่น ทำให้หลายคนพึงพอใจและมีความสุข สิบห้า วิปัสสนา ทุกเช้าและเย็น คุณสละเวลา สิบห้า นาทีในการวิปัสสนาสมาธิ ในตอนเช้าควรใช้เวลา สิบ นาทีในการทำจิตใจให้สงบ ในการทำสมาธิและการหายใจ จากนั้นจดรายการ ห้า อย่างในสิ่งที่คุณต้องทำในวันนั้น และตอนเย็นหรือก่อนนอน สิบ นาที เพื่อทำจิตใจให้สงบอีกครั้ง และอีก ห้า นาที เพื่อทบทวนสิ่งที่คุณได้ทำไปในวันนี้ เรามีคำคมดีๆมาฝากคุณเพื่อชีวิตที่ดีและมีความสุข อาชีพของคุณ คู่สมรสของคุณ และลูกๆของคุณเปรียบเสมือนเก้าอี้สามขาแห่งความสุข ยิ่งขาแข็งแรงมากเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งมั่นคงได้มากเท่านั้น ชีวิตที่ดีคือการรวบรวมช่วงเวลาแห่งความสุข จงมีความสุขในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้คือชีวิตของคุณ หนึ่งในพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคือ การสามารถมีความสุขได้แม้ว่าสิ่งต่างๆในชีวิต จะไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้ อย่ารอเวลาที่สมบูรณ์แบบ จงใช้เวลาและทำให้ดีที่สุด และจงมีความสุขกับช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้คือชีวิตของคุณ อย่าโทษวันใดในชีวิตของคุณ วันที่ดีให้มีความสุข วันที่แย่ให้ประสบการณ์ และวันที่แย่ที่สุดให้บทเรียนแก่ชีวิตของคุณ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา โปรดกดติดตาม subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่เราจะทยอยนำเสนอมายังทุกท่าน หากท่านชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เนื้อหาที่อยากให้เรานำมาฝากกันด้วยนะครับ